อดีตภรรยาอภิรักษ์ ฟอเร็กซ์ก่อนอยู่กิน ปราปต์ปฎล เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้ซึ่งต้องบอกเลยว่าข่าวร้อนแรงในช่วงนี้คงจะหนีไม่พ้นจากข่าวกรณีของอภิรักษ์ โกฎธิหนึ่งในตัวการใหญ่คดีดัง forex 3d ที่มาในรูปแบบของการระดมทุนรูปแบบหนึ่งโดยอ้างว่าจะนำทุนดังกล่าวไปลงที่ต่างประเทศแต่ท้ายที่สุดไม่สามารถจ่ายปันผลคืนแก่ผู้ที่นำเงินไปลงทุนได้มีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากสุดท้ายชิ่งหนีไปหลบซ่อนตัวยังต่างประเทศก่อนจะถูกควบคุมตัวส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยเพราะปัจจุบันปราบปราบปฎลคบหาอยู่กับแฟนสาวที่ชื่อจิกีชื่อนามสกุลเดิมคือชนกวนันท์ศรีลุนซึ่งในอดีตเธอนั้นเคยอยู่กินและแต่งงานกับอภิรักษ์ โกฎธิหนึ่งในตัวการใหญ่คดีดัง forex 3d ซึ่งเป็นเหตุทำให้จิกกีชนกวนันท์ศรีลุนติดร่างแหไปด้วยโดยล่าสุดปราบปราบปฎลได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าตัวเขาเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวซึ่งเพจดังก็ได้ออกมาเผยคำสัมภาษณ์ของผู้จัดการของปราบปราบปฎลที่ได้เผยแพร่ผ่านทางรายการยืนยันว่าปราบไม่เกี่ยวข้องใดๆกับคดีนี้แต่ยอมรับว่าจิกกีแฟนสาวพัวพันกับคดีดังกล่าวจริงเนื่องจากเป็นอดีตภรรยาของนายอภิรักษ์หนึ่งในตัวการใหญ่คดีดัง forex 3d แต่ได้หย่าขาดกันแล้วภายหลังจึงมาคบกับปราบกระทั่งถูกรวบตัวและคุมตัวส่งทัณฑสถานหญิงกลางไปพร้อมกับกลุ่มของนางเอกสาวพิงกี้สาวิกาแม้ตลอดระยะเวลาที่คบกันปราบยอมรับว่ารู้ว่าแฟนสาวมีความเกี่ยวข้องกับ forex 3d แต่ยืนยันตนไม่ได้เกี่ยวข้องแต่อย่างใดเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของแฟนสาวไม่เกี่ยวกับตนพร้อมให้พิสูจน์ได้โดยตอนนี้กำลังปรึกษาผู้ใหญ่ว่าจะออกมายืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองเร็วๆนี้แล้วจะแจ้งให้สื่อมวลชนทราบอีกครั้งขอขอบคุณข้อมูลจาก เรียวโฮมไลฟ์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ